สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเปลี่ยนชื่อ Facebook ใหม่ สามารถทำตามคลิปนี้ได้ครับแนะนำก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนชื่อ Facebook ใหม่ เราจำเป็นต้องจำรหัสผ่าน Facebook ของเราให้ได้ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนจำรหัสผ่าน Facebook ของเราไม่ได้ก็สามารถดูคลิปเพิ่มเติมการกู้รหัสผ่าน Facebook ตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้ครับ โอเคไปเริ่มกันเลย ก็ให้เราแตะตรงที่สามขีดด้านบน แตะเข้าไป จากนั้นก็ให้เราเลื่อนขึ้น แล้วแตะคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะการตั้งค่าอีกที จากนั้นก็ให้เราแตะคำว่าข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี แตะเข้าไปเลย แล้วแตะคำว่าชื่อ เมื่อแตะเข้ามาหน้านี้เราก็จะเห็นชื่อเดิมของเรา จากนั้นก็ให้เราอ่านรายละเอียดที่ Facebook เขาบอกไว้ครับผม เขาก็จะบอกว่าหากคุณเปลี่ยนชื่อของคุณบน Facebook คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้อีกเป็นเวลา หกสิบ วัน อย่าเพิ่มตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ อักขระหรือเครื่องหมายวรรคตอนที่ไม่ปกติ หรือคำที่ไม่มีความหมาย โอเค ก็เป็นที่รับทราบกันแล้วเนาะ ฉะนั้นเราต้องคิดถี่ถ้วน และผมเชื่อว่าทุกท่านคงมีชื่ออยู่ในใจแล้ว โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ทำการเปลี่ยนได้เลยครับผม และผมขอเป็นตัวอย่างเพื่อทำให้ดูเลยนะครับ เช่นของผมจะใส่ชื่อว่าบอกใช้ ส่วนชื่อกลางของผมไม่มีครับ แต่ถ้าของใครมีก็สามารถใส่ได้เลยครับผม จากนั้นผมก็จะข้ามมาใส่ตรงที่นามสกุล ผมก็จะใส่ ไอ ที ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าจะตรงกับชื่อช่องเลยบอกใช้ ไอ ที จากนั้นก็ให้เรามาดูตรงที่แถบด้านล่าง ที่บอกว่าชื่อเฉพาะภาษา ซึ่งชื่อเฉพาะภาษาหมายถึงชื่อที่นอกเหนือจากภาษาที่เราใช้ในเครื่อง ตัวอย่างเช่นเราใช้ภาษาไทยเนาะ นอกจากเปลี่ยนจากภาษาไทยไปเป็นภาษาจีน ภาษาเกาหลี หรือว่าภาษาญี่ปุ่นในโทรศัพท์ หรือว่าเพื่อนของเราเองเปลี่ยนจากภาษาไทยไปเป็นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี เวลาที่เราเปลี่ยนทั้งตัวเราเองและเพื่อน เราก็จะเห็นชื่อภาษานั้นๆตรงที่แถบโปรไฟล์ หรือว่าโพสต์ต่างๆครับผม เมื่อทราบอย่างนี้แล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อก็แตะคำว่าเพิ่มหรือเปลี่ยนชื่อเฉพาะภาษาได้เลย ก็ให้เราพิมพ์ชื่อพร้อมด้วยนามสกุลที่เราต้องการเปลี่ยนในภาษานั้นๆ จากนั้นก็ให้เราพิมพ์รหัสผ่าน Facebook ของเราลงไปครับ ก็กดบันทึกได้ครับ แต่วิดีโอนี้ผมไม่ได้เพิ่มภาษาอื่นๆนะครับ ผมก็จะแบ็กกลับไปครับผม จากนั้นก็ให้แตะคำว่าตรวจสอบการเปลี่ยนแปลง แตะเข้าไป เพื่อดูตัวอย่างชื่อของเราเลือกว่าอยากให้ปรากฏที่โปรไฟล์แบบไหน เช่น เราต้องการเอาชื่อขึ้นก่อนนามสกุล หรือว่าเราต้องการเอานามสกุลขึ้นก่อนชื่อก็ได้ ของผมขอเลือกเอาชื่อขึ้นก่อนนามสกุล จากนั้นก็ให้ป้อนรหัสผ่าน Facebook ของเราลงไปครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วก็ให้กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง ก็เป็นการเสร็จสิ้นตามขั้นตอนแล้วครับ ซึ่งเราสามารถไปเช็คดูได้ครับ ก็ให้เราแตะตรงที่ปุ่ม Home แล้วก็ปัดหน้าต่างลอยออก ก็เข้าที่ Facebook อีกที จากนั้นก็แตะตรงที่ไอคอนโปรไฟล์ของเรา จะเห็นว่าชื่อ Facebook ของเราได้ทำการเปลี่ยนแปลงแล้วครับผม หรือว่าเราจะเช็คดูอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับผม ก็ให้แตะ back กลับไป จากนั้นก็ให้เราแตะตรงที่สามขีดด้านบน ก็ให้เราเลื่อนขึ้น แตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แตะการตั้งค่าเหมือนเดิม แตะข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี แตะชื่อ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้ เราก็จะเห็นชื่อที่เราได้ทำการเปลี่ยนแปลง พร้อมวันที่ที่เราได้ทำการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ชื่อที่เราได้ทำการเปลี่ยนแปลง เราก็สามารถแตะคำว่าใช้ชื่อก่อนหน้านี้ได้ครับผม เขาก็จะบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนไปใช้ชื่อก่อนหน้าของคุณได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากการเปลี่ยนชื่อ คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้เป็นเวลา หกสิบ วัน หลังจากดำเนินการ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ท่านผู้ชม และถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ